สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมี Lifestyle by สุรินทร์วันนี้เรา จะมาทำเมนูตำแตงนะคะทุกคน ไม่ได้ออกไปถ่ายวิดีโอด้านนอกนะคะ จะตำแตง ทานข้าวเย็นกันนะคะนี่ก็เตรียมพริกไว้แล้วนะคะ นี่ก็มีกับข้าวหย่อมๆนะคะนี่ นะ ทอดไข่นี่มื้อเย็นนะคะ
ทอด ทอดไข่กะเพราหมูปลาทอด
กะเพราหมูปลาทอดแล้วก็จะมาตำแตง ทานในรอบเย็นนะคะทุกคน นี่สับแตงอยู่นะคะ เมนูเร่งด่วนค่ะทุกคน นะคะ วันนี้สุรินทร์ฝนตกทั้งวันเลยในวันที่
แปด
แปดนะคะ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ สับแตงก่อน
ปึ๊บ เอาใส่ได้บ่านี่
ตำแล้วนะคะ
ตามเครื่อง
ตำพริกใส่เครื่องปรุงไปแล้วปลาร้าน้ำปลาอะไรใส่ลงไปแล้วนะคะ
ครับ รส
นะคะ
มะนาว
ใส่เครื่องปรุงไปแล้ว เมนูตำแตง
โรยหน้าด้วยแคบหมูเด้อ แคบหมูโรยหน้าเลยเด้อ
ตำแตง จะถ่ายให้ดูอาหารมื้อเย็นนะคะทุกคน นี่นะ
อาหารจานด่วนหนึ่งฝนตก
อาหารจานด่วนนะคะ เมนูอาหารจานด่วน ตำแตง
แซ่บแซ่บ
อืม
เติมปลาร้านิดนึง แป้งหลาย
เติมน้ำปลาร้า
ใส่น้ำตาลอีกนิดนึง ปั๊บ นี่เรื่องของหลายจ้ะ เดี๋ยวจะก็แกะอันนี้ด้วยนะ
นะคะเทลงจานแล้วนะทุกคน นี่ก็คือหน้าตาตำแตงนะคะ
ว่าอากาศเย็นๆอยู่คือจังห่อนแต่
เมนูเย็น ในวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ เมนูอาหารมื้อเย็นนะคะทุกคนอาหารจานด่วนทั้งนั้นเลยนะคะวันนี้นะคะ
เอาผมมาให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเวลา
เดี๋ยวโรยหน้าก่อน ด้วยแคบหมูนะคะ โรยหน้าด้วยแคบหมู อ่ะโชว์เมนูอาหารเย็นวันนี้ มีตำแตง นะคะสี
อืม
แตง
แซ่บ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 
สวยนะคะแซ่บๆเดี๋ยวจับภาพก่อนนิดนึง นี่นะคะ โอเค สี่ห้านาที
เดี๋ยวเอาเอาถาดใส่ เนี่ยตักที่แบบเรียนมันมันมาที่
เมนูอาหารนะคะทุกคนในรอบเย็นนะคะ
มองจะว่าไปไหนกัน
เมนูอาหารเย็นนะคะก็จะมีตำแตงนะคะ
กะเพราหมู
กะเพราหมู
ทอดปลา
ทอดปลานะคะแล้วก็ไข่เจียวนะคะทุกคนสามเมนูนะคะที่จะ ทานในรอบเย็นนี้นะคะก็มาทานร่วมกันนะคะทุกคนแอดมินจะไม่ได้ถ่ายตอนทานให้ชมนะคะก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้ก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะ ถูกใจนะคะเมนูยั่วๆในวันนี้นะคะขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ เพื่อนๆมาเข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ
เร็ว
จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
เหมือดไว้เนาะ
มันจบดิ
อืม เหมือดไว้ขนาด บ่แม่นสิหกโมงครึ่ง